Well, hello.
สวัสดีค่ะทุกคน
This is a special week right now
อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่มีความพิเศษ
in the American culture.
ในเขาเรียกว่าวัฒนธรรมของอเมริกา
And that's the culture we come from.
และนั้นเป็นวัฒนธรรมที่เราได้อยู่อาศัยเติบโตมา
Our special event this week, which actually happens on Thursday,
แล้วก็เหตุการณ์นี้หมายถึงว่าอีเวนต์นี้เนาะเป็นเป็นอีเวนต์ที่จะนับในวันที่วันวันพฤหัส
the fourth Thursday of, of November.
เทศกาลนี้ที่เขาเรียกว่าเทศกาลก็จะเกิดขึ้นในทุกๆวันพฤหัสสุดท้ายของเดือนพฤศจิกาทุกๆปี
And we call it Thanksgiving Day.
เราเรียกว่าวันขอบคุณพระเจ้า
And we have a culture and a tradition behind it.
และเราก็มีไปถึง culture วัฒนธรรมประเพณีที่อยู่เบื้องหลังอันนี้
But it's not an ordinary holiday.
มันไม่ได้เป็นเหมือนวันหยุดธรรมดา
It's a holiday where it's thanksgiving, a thanks to the Creator, the Creator God.
ความหมายของ Thanksgiving นี้เป็นความหมายที่ที่มันเป็นประเพณีที่เราระลึกได้ว่าเราขอบคุณพระเจ้าผู้สร้างโลกเป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง
It was instituted by a group of people in the early days of America before America became an independent country.
คือมันเกิดขึ้นก็คือมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ได้สร้างประเพณีขึ้นมาก่อนที่อเมริกาจะมีอิสรภาพซะอีก
So they escaped the, the persecution of a Christian religion because they sought a Christian faith, which was being persecuted by a Christian religion, and came to America.
ก็คือพวกเขาเนี่ยหนีหนีการถูกสังหารถูกตามล่าฆ่าสังหารจากกลุ่มคริสเตียนที่เรียกตัวเองว่าศาสนาคริสต์แล้วมันมีการกำจัดกำจัดฆ่าฟันลบล้างทำนองนั้นกลุ่มชนนี้ก็หนีหนีกลุ่มคริสเตียนที่เรียกตัวเองว่าศาสนาคริสต์
And they set aside this special day as a sacred day to give thanks to the Creator.
ก็เขาก็ได้ตั้งวันนี้ขึ้นมาว่าเป็นวันบริสุทธิ์ที่ขอบคุณพระเจ้า
So in the American culture, it's a day off from work.
ใน อเมริกาวันนี้จะเป็นวันหยุดที่ที่เหมือนอยู่ในปฏิทินเนาะคือเราหยุดกัน
It's a formal holiday.
อืมก็คือคือไม่มีการทำงานเป็นวันหยุดเป็นวันหยุดเขาเรียกอะไรราชการเหรอ
And the custom is, is to get together with the whole family.
เพราะว่ามันมีการพบปะกันหมายถึงครอบครัวมาเจอกันถ้าอยู่รัฐต่างๆเขาก็จะบินมามาเจอกัน
And share a meal together, a special meal together.
แล้วก็มาร่วมรับประทานอาหารมื้อใหญ่กัน
And usually that special meal is turkey.
ก็คือว่ามันเป็นถ้าเราเคยได้ยินเทศกาลที่เขารับประทานไก่งวงกันเนาะคือคือตัวใหญ่ๆนั่นนะนั่นแหละก็คือเทศกาลนี้เขาก็จะมีมันเป็นวัฒนธรรมประเพณีเราก็จะมีการอบไก่งวงเป็นหลายชั่วโมงเลย
And they usually have cranberry with it.
แล้วก็มีแคนเบอรี่ซอสที่ซึ่งทานกับไก่งวง
And they usually have pumpkin pie for dessert.
แล้วก็สำหรับขนมก็จะเป็นพายฟักทอง
But it is a time to reflect.
แต่มันก็เป็นเวลาที่เราควรจะคิดเนาะนอกจากเรื่องของการสังสรรค์การกินแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเวลาที่จะต้องระลึก
And to give thanks to God.
ว่าเรามีอยู่มีกินทุกอย่างเพราะว่าพระองค์เป็นการขอบคุณพระเจ้า
And to recognize everything that's gone on in the past year where you have occasion to give thanks to God for.
แล้วก็สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งปีมันเหมือนกับว่าเหมือนอย่างเหมือนเหมือนอย่างเรามาดูวันสิ้นสุดปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยมันเป็นเวลานั้นที่เรามาดูทุกทั้งปีเลยว่าเราขอบคุณเนาะในความทุกๆอย่างที่เราผ่านมาที่พระองค์ช่วยเหลือ
You see, most of the time when people reflect on the past year, they think about all their regrets, all their complaints, all the things that, that went wrong for them.
ส่วนมากแล้วเนี่ยคนเราจะจะจำได้ในสิ่งที่ไม่ดีอะไรที่ผิดพลาดบ้างในแต่ละปีอ๋อปีนี้ทำอันนี้ล้มเหลวอันนั้นอย่างนู้นอย่างนี้ซึ่งซึ่งมันไม่มีอะไรจะขอบคุณเลย
But let me tell you from experience and from what I've learned from very wise teachers.
และเราอยากจะแชร์ประสบการณ์นี้จากการที่เราได้ก็ได้ร่ำเรียนมาจากผู้สอนคืออาจารย์ที่ที่มีปัญญา
If you will focus on the good things in your life, like the things that you're thankful for, instead of the bad things in your life, your life will be much better.
ถ้าเราโฟกัสในสิ่งที่เราชื่นชมยินดีในสิ่งที่เราขอบคุณนะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยชีวิตเราก็จะมีความชื่นชมยินดีมากขึ้นแทนที่จะไปมองกับความล้มเหลว
And you will have much more success in your life.
เราก็จะมีความสำเร็จมากขึ้นในชีวิตมนุษย์นี้
And the other side benefit of this sacred holiday
อีกส่วนหนึ่งในเรื่องของเทศกาลวันหยุดที่บริสุทธิ์นี้
If you talk to American people
ถ้าเราคุยกับมีโอกาสได้คุยกับชาวอเมริกา
and you have them share with you their special memories,
แล้วเราเอ่ออาจจะพูดคุยในเรื่องแชร์กันในความเขาเรียกอะไรนะความทรงจำที่ดีๆหมายถึงความทรงจำพิเศษ
most Americans have very special and fond memories of Thanksgiving days.
ส่วนมากเขาจะเล่าถึงเทศกาลขอบคุณพระเจ้านี่แหละมันมีความพิเศษและมหัศจรรย์
So it becomes a very pleasant family type of memory.
มันก็เลยกลายเป็นความทรงจำที่เหมือนกับอบอุ่นครอบครัวเพราะว่าเป็นความทรงจำที่ดีๆที่ระลึกได้และระลึกไว้เก็บความทรงจำนั้นไว้
So we pray
เพราะฉะนั้นเราขออธิษฐาน
that the creator of the universe
ให้พระผู้สร้างจักรวาลนี้
has been loving towards you
ได้ส่งความรักให้กับทุกๆคนซึ่งจริงๆพระองค์ก็รักทุกคนอยู่แล้ว
and has been generous to you
พระองค์ได้มีความเมตตาให้เราทุกคนอยู่แล้ว
and has given you much in the past year for you to be thankful for.
แล้วก็ได้ให้หลายๆอย่างในปีที่ผ่านมาที่เราสามารถระลึกและขอบคุณได้
Now do yourself a favor
แต่เราจะให้โอกาสตัวเองไหม
and acknowledge him
ก็คือขอบคุณพระองค์
and give him thanks for everything that's gone good for you.
ก็ คือระลึก ระลึกในสิ่งที่ตัวเองได้เผชิญได้ผ่านและขอบคุณพระองค์ที่พระองค์เป็นผู้ทรงนำให้กับทุกๆคนได้ผ่านรอดพ้น
So that's our short message for you today.
นั่นก็เป็นคลิปสั้นๆที่เราอยากจะแนะนำเทศกาลวันบริสุทธิ์ขอบคุณพระเจ้า
Happy Thanksgiving.
ขอให้ทุกๆคนได้รับพระพรขอให้มีความชื่นชมยินดีในวันขอบคุณพระเจ้านี้
I will see you on the next video.
แล้วค่อยเจอกันวิดีโอหน้าค่ะ
Bye.
ขอบคุณค่ะ